สวัสดีครับ มหาปุ๋ยหญ้าไนล์เงินล้านครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งขายหญ้าครับ ครับ อันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เพิ่นเอาไปทดลองปลูก 500 โลนะครับ รถคันโก้คันงามนะครับ สี่ประตูเลยครับ มิตซูบิชิไทรทัน สี่ประตูเลยครับ ออกทางนี้นะครับ ออกทางเก่าเด้อ ไหวบ่ ไหวบ่ เบา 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 นี่คือ 500 กิโลนะครับ ซื้อเจ้าอื่นอาจจะได้น้อยกว่านี้ครับ เพราะว่าเป็นหญ้าสด หญ้าสดมันจะเบา เอาเป็นหญ้าแก่มันจะน้ำหนักเบาครับ หญ้าสดมันจะหนักแฮงนะครับ แต่ว่าหญ้าแก่มันจะเบาครับ นี่คือท่อนพันธุ์นะครับ วันนี้เรามีหลายนะครับ หลายรถนะครับ มา นะ หันมา หันมาอีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันนี้ คันนี้ 2 ตัน 2 ตันนี้จะไปชัยภูมิกับขอนแก่นนะครับ ลงลูกค้าสองเจ้าครับ ชัยภูมิกับขอนแก่นนะครับ ท่อนพันธุ์หญ้าไนล์จะไปเติบโตที่ชัยภูมิกับขอนแก่นนะครับ มาตามมาอีก นี่คันนี้ คันนี้เราจะไปกาฬสินธุ์นะครับ ตัวเมืองกาฬสินธุ์ 2 ตันเหมือนกันนะครับ ไผอยากฮู้ว่าขายหญ้าแล้วมันเป็นจั่งใด ปลูกหญ้าแล้วมันสิได้ขายบ่ ผมมีตัวอย่างให้เบิ่งครับ นั่นหนึ่งคัน สองคัน สามคันน่ะ เนี่ยมัน 4 ตัน 5 แล้วเด้ เดี๋ยวจะมีลูกค้ามาอีกเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าเข้ามา ทีมงานเฮาก็หลายคนอยู่ครับ ทีมงานตัดเนี่ยปกติใช้รถตัดนะครับ แต่ว่ารถตัดพัง พอรถตัดพังเฮาได้ใช้เครื่องสะพายนะครับ แผนกเหยียบหญ้าครับ น้ำหนักเอน้อย 100 โลนะครับ เอน้อย 100 โล นี่คือการเหยียบหญ้านะครับ เป็นการจัดเรียงหญ้านะครับ ใส่ได้เต็มที่คือ 3 ตัน 5 นะครับ รถนี้ครับ คนขายหญ้าเจ้าใดบอกว่ารถมันใส่ได้ 4 ตัน 5 ตัน ไม่เป็นความจริงนะครับ เราอัดเต็มที่เลยคือ 3 ตันนะครับ หญ้านะครับ เต็มที่มันได้แค่ 3 ตันนะครับ ถ้าผู้ใดบอกว่าได้หลายกว่านั้นน่ะ เขาโกหกแน่นอนครับ เราขายหญ้าเป็นอาชีพนะครับ หันไปเบิ่ง จริงๆ แปลงนี้เป็นแปลงนาน้ำท่วมนะครับ มาดูท่อนพันธุ์หญ้าของเรากัน มันเป็นหญ้าน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วม พอน้ำท่วมเนี่ยหญ้ามันจะยาว มันจะยาวขึ้นนำน้ำมันสิครับ ยาวยาวยาวขึ้นนำน้ำมันสิครับ หญ้าน้ำท่วมที่ขายเป็นท่อนพันธุ์ น้ำหนักมันจะเบามาก ลูกค้าจะได้หลายครับ และสำคัญคือการปลูก ให้ปลูกตามคำแนะนำนะครับ ไถเอาน้ำเข้าแล้วก็ปั่น ปั่นเพื่อให้พื้นมันเสมอ พอพื้นเสมอแล้ว เฮาค่อยหว่านหญ้าทีหลัง อย่าเอารถปั่นทับอีก ให้หาท่อ PVC กลิ้งหรืออิหยังกลิ้งก็ได้ครับ ให้มันแนบลงดิน ในระยะ 5 มื้อ 7 มื้อ ให้พยายามเลี้ยงน้ำไว้เพื่อให้หญ้าติดซะก่อน หญ้าท่อนพันธุ์แก่ๆ แบบเนี้ย มันมีฮากออกแล้วครับ เดี๋ยวดึงให้ดู เดี๋ยวดึงให้ดูนะครับ รุ่นนี้มันจะมีฮากออกอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าหลายคนบอกว่าอยากได้แบบพร้อมปลูก มีราก ถอนราก ถอนราก บ่ต้องถอนรากครับเนี่ย ตัดไปยังไงก็มีรากนะครับ หญ้าของผมมีรากแน่นอนนะครับ พร้อมปลูกแน่นอนแล้วครับ แล้วก็ได้ปริมาณหลายกว่าทุกเจ้านะครับ เยอะกว่าทุกเจ้านะครับ ยาวมากเลยเด้อ ดูแล ยาวบ่ ผู้ใดมักแบบกระสอบถอนราก 400 400 คือเขาขายกันนั่น บอกว่า เหล้าพอ 3 บาทบ่ 400 บาทมันดึงบ่พอสามเทื่อเลยครับเนี่ย แต่จะเฮ็ดแบบแพ็คกระสอบคือเขาขายกันนะครับ หญ้าเราได้เยอะมากนะครับ ทีมงานแล้วก็คุณภาพดีเยอะครับ ทีมงานเฮาเต็มที่ครับ ในการขายหญ้า นี่แหละครับ การเปลี่ยนแปลงนาเป็นแปลงหญ้านะครับ เพราะว่านามันน้ำท่วมครับ เฮ็ดข้าวไปก็บ่ได้ผล พอเฮ็ดข้าวบ่ได้ผล เฮาก็เปลี่ยนแปลงนาเป็นแปลงหญ้านะครับ ขายหญ้าเดือนละเทื่อ เดือนละเทื่อ ไร่หนึ่งจะได้อยู่ประมาณ 4 ตันนะครับ 3 ตันถึง 4 ตัน อันนี้คือตีกลางๆ ไว้ แต่มีแปลงโชว์ แปลงโชว์ผมเฮ็ดได้ถึง 7 ถึง 8 ตันต่อไร่ อันนั้นเป็นแปลงโชว์บ่ต้องไม่นับครับ นับแปลงปกติครับ นับแปลงปกติแค่ 3-4 ตันก็พอแล้วครับ 3-4 ตันก็พอนะครับ นี่ครับ มันเป็นแปลงน้ำท่วมนะครับ บริเวณนี้น้ำท่วมชนิดว่ายื่นมือเลยครับ มันจะมีกั้นน้ำให้เห็น ทนต่อสภาพน้ำท่วมได้ดีครับ แปลงนาดีมากนะครับ แปลงนาแปลงน้ำท่วมเนี่ยจะดีมากๆ เลยนะครับ ในการปลูกหญ้าตัวนี้ครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮาต้องมีความมั่นคงทางอาหารก็คือหญ้า หญ้าเฮาต้องมีก่อนครับ อย่างอื่นยังมีตามหลัง ตามสโลแกนที่ผมบอกเป็นประจำ ปลูกหญ้าขายหญ้าซื้อควาย ต่อไปคือขายควายซื้อที่ครับ ฝากไว้ให้คิด ทีมงานหญ้าซิ่งเครื่องใน หญ้าไนล์เงินล้านนะครับ